สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวภาคค่ำ CTV ในวันจันทร์ที่ 22 ตุลาคม 2555 ค่ะ
เราไปกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีร่วมแสดงความยินดีต่อผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเนื่องในโอกาสรับตำแหน่งใหม่พร้อมรับฟังนโยบายการปฏิบัติงานครับ บ่ายวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีนำโดยนายศักดาอยู่เกษมอดีตนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีและที่ปรึกษาสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีในฐานะผู้แทนนายสมนึกวิสุทธิ์นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีคนปัจจุบัน ได้นำคณะกรรมการบริหารสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีเข้าพบนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่เพื่อเป็นการแสดงความยินดีในโอกาสรับตำแหน่งพร้อมรับทราบแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ขณะดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี รวมไปถึงการวางแผนดำเนินการแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆในจังหวัดจันทบุรีที่เกิดขึ้นเป็นประจำอาทิปัญหาน้ำท่วมปัญหาภัยแล้งราคาผลผลิตทางเกษตรที่ตกต่ำ ขณะที่นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ให้คำยืนยันว่าพร้อมจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจันทบุรี โดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาลที่เน้นเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดที่จะเดินหน้าต่อไป คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น พร้อมเดินสายพบปะหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นประชาชนให้ครบทั้ง 10 อำเภอภายในระยะเวลา 1 เดือนเพื่อเป็นการแนะนำตัวและรับทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนในแต่ละพื้นที่เพื่อนำมาหาแนวทางแก้ไขต่อไป จากนั้นนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้บันทึกเทปรายการนาทีทัศนะของบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัด ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามเทปได้ในวันพุธที่ 24 วันศุกร์ที่ 26 และวันจันทร์ที่ 29 ตุลาคม 2555 นี้รวม 3 ตอนทางรายการที่ 54 หลังจบข่าวภาคค่ำ CTV ครับ